สวัสดีครับ พอดีผมไปเจอมาม่าแปลกๆมาครับใน Shopee แล้วพอดีผมไปอยู่ในกลุ่มพวก Shopee ที่เขาขายของกันน่ะ แล้วเขาก็มาบอกว่า เฮ้ยมาม่าลดราคาว่ะ นี่ครับมาม่ามันไม่ลดราคาหรอกมัน สามสิบห้า บาท แต่ว่าถ้าซื้อ หนึ่งร้อย บาทมันลดให้ เจ็ดสิบ บาทเลย <laughs> มันมีคูปองครับ คูปอง ลดให้ เจ็ดสิบ บาทอ่ะ ผมก็เลยซื้อมา สามกล่องเนี่ย สามกล่อง แล้วก็ สามกล่องก็ร้อยหนึ่ง แล้วมันก็มีค่าส่งอีกประมาณ สามสิบ บาท ผมก็ได้มาสาม สามกระปุกเนี่ย อย่างเงี้ย สามกระปุก เจ็ดสิบ บาท ก็ถือว่าถูก แล้วผมก็เลยสงสัย พอเอามาดูมันบอกว่าเนี่ยร้อนได้ไม่ต้องเติมน้ำร้อน เอ๊ะ งงว่ะ คือผมไม่เคยกินครับ ปกติกินแต่มาม่าไวๆที่ต้องเติมน้ำร้อน หรือพวกมาม่าแห้ง ก็เลยจะมาลองแกะให้ดูกัน ผมว่าน่าจะมีคนได้กินกันแล้วแหละ หลายๆคน แต่ผมไม่เคยกินว่ะ นี่ครับ เห็นมันขายกัน สามสิบห้า บาทนะ แต่ไม่รู้ว่าที่อื่นขายเท่าไหร่ แต่ผมสั่งจาก Shopee มา นี่ ก็ packing มันก็ดูดีครับ ผมไม่ อืม โอ้ อันนี้มันรสกิมจิเลย กิมจินาเบะ ผมไม่น่า ไม่น่า ไม่อยากกินเลยกิมจิ แต่ว่าผมซื้อมามันรสอะไรมั่งก็ไม่รู้ สามรส เดี๋ยวผมอ่านวิธีปรุงก่อน <laughs> มันบอกว่าวิธีปรุงมันบอกให้แยก แยกถ้วยด้านในออกก่อน แล้วก็ฉีกถุงฟอยล์ที่หุ้มความร้อน อันนี้ผมไม่เคยกินจริงๆนะ นี่ อ๋อ นี่ เฮ้ย มันมี มันมีช้อนให้ด้วยว่ะ แล้วก็มีซอสอะไรด้วยวะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวผมต้องอ่านคู่มือก่อนครับ เพราะว่า ไม่เป็น อ๋อ ไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวทำความร้อนแน่เลย เดี๋ยวอ่านก่อน ตัวนี้มันบอกว่าถุงทำความร้อนสำหรับอุ่นอาหาร คำเตือนห้ามแดก ห้ามสัมผัส หลีกเลี่ยงไฟ อย่านำไปใช้ในที่อับ แล้วก็ห้ามใช้กับน้ำร้อนด้วย เออว่ะ แปลกว่ะ ไม่เคยเจอครับ ผมเคยดูของคลิปของพวกทหารมันมีอยู่นะ ไอ้พวก พวกอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้ผมไม่เคย จริงๆเลย เดี๋ยวผมอ่านคู่มือก่อนนะ เนี่ยคู่มือ ผมต้องอ่านก่อน เพราะว่ายังไม่ได้อ่านเลย ฉีกถุงความ ก็คือแยกถ้วยแล้วก็ฉีกถุงความร้อน แล้วก็แกะ ฟอยล์เพื่อนำถุงความร้อนออกมา วางลงในถ้วยน้ำสะอาด แล้วก็เติมน้ำให้ขอบถ้วยด้านล่าง อ๋อ มัน มันมีขอบถ้วยด้านล่างอยู่ครับ เดี๋ยวต้องเติมน้ำแค่ขอบ แค่ขอบมัน แล้วก็แกะถุงบะหมี่ใส่เครื่องปรุงผัก มันบอกว่าผักวะ ไหนว่าผัก ไอ้หาผักต้องซื้อเองเหรอเนี่ย ไม่มีผักครับ นี่คงไม่มีผักครับ อืม แล้วก็วางถ้วยลงไป คือมาให้เติมเครื่องปรุง แกะถุงบะหมี่เครื่องปรุงผักและเติมน้ำเปล่าลงไป วางถ้วยด้านใน แล้วก็ปิดฝาพร้อมรับประทาน เออ เฮ้ยมันก็ง่ายดีนี่หว่า ขั้นตอนที่สาม วิธีทิ้งอย่างปลอดภัย ทานเสร็จแล้วให้ทิ้งถ้วย ให้ถุงทำความความร้อนเย็นก่อน แล้วค่อยเอาไปทิ้ง อ๋อ ก็ไม่มีอะไรครับ ลองเลยดีกว่า ก็คือมันบอกให้แกะไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวผมใส่เครื่องปรุงก่อน เครื่องปรุงไม่มีอะไรเลย เฮ้ย หรือว่ามัน มันมีอยู่ในนี้วะ หรือว่ามัน เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านก่อน เทน้ำร้อนมันให้เปิดไอ้นี่อย่างวะ ไอ้นี่ต้องเปิดเปล่าวะ เทน้ำร้อน มันบอกว่าใส่ผักและเติมน้ำเปล่า แกะถุงความร้อน พร้อมทาน ไอ้นี่ต้องแกะไหมวะ มันไม่ได้บอกว่ะ ไอ้พลาสติกเนี่ยเราต้องแกะไหม แกะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันมีฝาอีกชั้นหนึ่งอยู่แล้ว ผมเดาเอานะว่าไอ้นี่ต้องแกะ ส่วนไอ้นี่ก็แกะด้วย เพราะว่าจะเติมเข้าไปเลย ซอสกิมจิอะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ย ใส่แม่งนี่เนี่ย ใส่ถูกป่าวะ นี่ครับ ใส่เข้าไปเลย ให้มันแดงๆอย่างนี้เลย กิมจิมันจะเปรี้ยวๆ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้มันลดราคา ผมก็ไม่รู้จะซื้อรสอะไรมา ซื้อมาสามรส แล้วก็เอามาลอง และนี่คือผงความร้อนมัน ฉีกก่อน เอาออกก่อน เผื่อมันมีสารเคมี อ๋อ มันเป็น มันเป็นแบบอย่างนี้เว้ย ไม่มีอะไรเลย นี่ เป็นเหมือนผ้าอนามัยเลย แล้วก็ใส่เข้าไปตรงตูดใช่ไหม นี่ใส่ไปแล้ว แล้วก็มันบอกให้เติมน้ำ ผมเตรียมน้ำมาแล้ว แล้วก็เติมน้ำเว้ย เอาน้ำมาเติมให้มัน มันบอกให้เติมแค่ขอบ นี่ครับ ผมเติมแค่ขอบมันนะ เฮ้ย มันร้อนเหรอ แล้วก็ไอ้นี่ใส่เลย แค่นี้ไม่เห็นมันร้อนอะไรเลย แล้วมันบอกให้ทิ้งไว้กี่นาทีวะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวรอมันก่อน เฮ้ยเฮ้ยมันเดือดเว้ย ได้ยินเสียงไหม อยากดูว่ะ อยากดูว่ะ อยากดู อยากดู โอ้มันร้อนจริงว่ะ โอ้มันเดือดเว้ย ควันออกเลยอะ ปิดก่อนดีกว่า เดี๋ยวไม่อร่อย จริงๆก็อยากดูนะ แต่ว่า โอ้ ร้อนครับ เออ ร้อนจริงว่ะ รู้สึกว่ามันจะหมดแล้ว มันไม่เดือดแล้วอะ เมื่อกี้มันมีเสียงเดือดนะ แล้วก็ตัวนี้มันร้อนด้วย มันบอกให้รอกี่นาทีวะ เดี๋ยวผมอ่านก่อน โอ้ รอนานชิบหาย รอห้าถึงสิบนาที นี่ครับ มันบอกว่าให้รอห้าถึงสิบนาที โอ้ งั้น งั้นก็รอไปนะครับ เดี๋ยวผมหยุดคลิปไว้ก่อน รอไปก่อน เดี๋ยวอีกสักห้านาทีมาเปิดใหม่ นี่ครับตอนนี้ผมก็รอมาเกินห้านาทีแล้วครับจากที่ผมสังเกตดูสังเกตดูที่ไอตัวเนี้ย มันไอตัวทำความร้อนอ่ะมันจะร้อนตลอดเลยเว้ย มันมันจะร้อนเป็นแบบมันน่าจะเหมือนว่า ตั้งเวลาน่ะคล้ายๆตั้งเวลาน่ะมันจะมีชุดที่มันทำความร้อนช่วงแรกแล้วก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วควันมันก็ออกตลอดเลยนี่ดูดิควันออกแล้วครับ <laughs> โอ้หอมเหมือนกันเว้ย นี่ครับแต่ทำไมเส้น เส้นมันเป็นออกแห้งๆวะหรือว่ามันเป็นบะหมี่แห้งวะผมก็ลืมดู เออหรือว่ามันต้องเติมน้ำในนี้ด้วยวะ ชิบหายแล้ว ผมลืมเติมน้ำ เออว่ะ <laughs> ไอ้ห่าผมลืมเติมน้ำในนี้ใช่ไหม มันต้องเติมน้ำในนี้ด้วยดิ เดี๋ยว โอ้ยผมลืมเติมน้ำอันนี้ว่ะเนี่ย ชิบหาย <laughs> โอ้ เติมมัวแต่เติมน้ำข้างล่างแต่ลืมเติมน้ำอันนี้ครับโอ้เซ็งเป็ดเลยเดี๋ยวอบไปอีกสักพักหนึ่งเลยแล้วกันลืมไปว่ามันต้องเติมน้ำอันนี้ด้วยโอ้ มัวแต่เติมเครื่องปรุงน้ำไม่เติมครับ <laughs> โอ้แล้วความร้อนผมก็หมดแล้วดิทำไงดีวะเนี่ยเดี๋ยวไปเข้าเวฟแล้วกัน ก็จะไปประมาณนี้แล้วกันครับกับรีวิว มาม่า มาม่าอะไรก็ไม่รู้มาม่าที่มันทำความร้อนได้ตัวเองมา มันยังร้อนอยู่นะแต่ว่ามันก็ยังร้อนอยู่เดี๋ยวผมนึ่งทิ้งไว้สักพักหนึ่งแม่งลืมเติมน้ำเซ็งเป็ดเลยเดี๋ยวไปเข้าไมโครเวฟแล้วกัน โอเคผมก็ให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นวิธีการทำงานประมาณนี้เพราะว่ามันคงจะไม่อร่อยแล้วเพราะว่าผมเสือกไปเติมน้ำเย็นเข้าไป แม่งเอ้ยเสียหมดเลย อุตส่าห์จะรีวิวเทพๆกินมาม่าไม่ต้องใช้น้ำร้อนซะหน่อย โอเคครับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวผมคงจะเอามาม่านี้ไปใส่ถ้วยแล้วไปเข้าไมโครเวฟแล้วกัน แม่ง โอเคครับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ